การสอนออนไลน์หลักสูตรคอมพิวเตอร์และวิทยาการคำนวณ โดยไทยคิดคอม
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูหนิงนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณในรูปแบบออนไลน์กันค่ะ สำหรับคาบแรกนี้ เราก็จะมาเรียนเรื่องการแก้ปัญหาอย่างง่ายกันนะคะ อุ๊ย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆ เหมือนจะมีไลน์เข้าเลยค่ะ อ๋อ พอดีเมื่อกี้เพื่อนคุณครูไลน์มาค่ะ ชวนไปเที่ยวทะเลอาทิตย์หน้า ว่าแต่เอ๊ะแล้วแบบเนี้ยคุณครูจะต้องเตรียมอะไรไปดีคะ แว่นกันแดดดีไหมคะ หรือว่าจะเป็นครีมกันแดดดี หมวกใบสวยๆเป็นไงคะ หรือว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ดีคะ แบบเนี้ยกระเป๋าคุณครูจะต้องใบใหญ่น่าดูเลยค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ช่วยคุณครูเลือกหน่อยสิคะว่าจะนั่งรถอะไรไปดี รถจักรยานยนต์ดีไหมคะ หรือว่าจะเป็นรถยนต์ เอ๊ะรถอะไรดีนะ อ๋อ คิดออกแล้วค่ะ ฮันแน่ เด็กๆ ก็เลือกรถยนต์เหมือนคุณครูใช่ไหมล่ะ ว่าแต่เอ๊ะทำไมเด็กๆ ถึงเลือกรถยนต์ล่ะคะ แน่นอนว่ารถยนต์นั้นคันใหญ่ นั่งสบายไปได้หลายคนกว่าใช่ไหมล่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องของการเปรียบเทียบสิ่งของตั้งแต่2สิ่งขึ้นไป เพื่อให้เราสามารถตัดสินใจได้ถูกต้องและง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go เด็กๆ คะ การเปรียบเทียบสิ่งของตั้งแต่2สิ่งขึ้นไป จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้ถูกต้องและง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การพิจารณาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของยานพาหนะแต่ละประเภท เด็กๆ คิดว่ายานพาหนะชนิดนี้มีประโยชน์ยังไงคะ คันนี้ล่ะ แล้วคันนี้ล่ะคะ คุณครูจะยังไม่เฉลยนะคะ จะเก็บไว้ให้เด็กๆคิดเล่นๆก่อนว่าจะตรงกับคุณครูหรือเปล่า คราวนี้มาดูหนังสือของเรากันนะคะ มาดูกันซิว่ายานพาหนะทั้ง3ชนิดนี้ ทั้งรถเก๋ง รถกระบะ และรถจักรยานยนต์ มีข้อดีข้อเสียยังไง เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมในหนังสือไปพร้อมๆกันค่ะ วิธีการทำนะคะ ให้เด็กๆสังเกตชนิดของรถ และดูตรงช่องข้อดีข้อเสียด้านบนนะคะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันนะคะรถเก๋ง ช่องแรกเลยเขาถามว่าบรรทุกของได้มากจริงหรือไม่ ถ้าเด็กๆคิดว่ารถเก๋งบรรทุกของได้มากให้เด็กๆทำเครื่องหมายขีดถูกลงไปในช่องนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคิดว่ายังไม่ใช่ให้เว้นไว้ก่อนได้ ซึ่งรถหนึ่งคันสามารถตอบได้มากกว่า1ช่องค่ะ ช่องถัดมานั่งสะดวกสบายไปได้หลายคนจริงหรือเปล่าเด็กๆทำได้เลยนะคะ ช่องที่3คล่องตัวแม้ตอนรถติด ช่องที่4แข็งแรงปลอดภัยในทุกเส้นทาง ช่องที่5ประหยัดน้ำมัน และช่องสุดท้ายนะคะ เดินทางไกลในทุกเส้นทาง ส่วนที่เหลือรถกระบะกับรถจักรยานยนต์คุณครูจะให้เวลาเด็กๆสัก5นาทีในการทำนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ เอาละค่ะหมดเวลา คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆจะตอบเหมือนที่คุณครูตอบหรือเปล่า เด็กดีต้องไม่แก้ไขคำตอบนะคะ จะเห็นได้ว่าข้อดีของรถเก๋งนั้นคือ นั่งสะดวกสบายไปได้หลายคนค่ะ รถกระบะล่ะคะ บรรทุกของได้มาก แข็งแรงปลอดภัยในทุกเส้นทางและเดินทางไกลในทุกเส้นทาง สุดท้ายรถจักรยานยนต์ล่ะคะ แน่นอนว่าคล่องตัวแม้ตอนรถติดและประหยัดน้ำมันใช่ไหมคะ ไหนมีใครทำถูกหมดทุกข้อเลยไหมคะ ว้าวเก่งมากๆเลยค่ะแบบนี้ต้องตบมือ คราวนี้เรามาดูหนังสือกันต่อที่หน้า3นะคะ หลังจากที่เราได้พิจารณาข้อดีและข้อเสียของยานพาหนะไปแล้วคราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆวิเคราะห์และเลือกยานพาหนะให้เหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะ เรามาดูที่สถานการณ์แรกนะคะ มาดูที่กรอบสี่เหลี่ยมอ่านว่ายังไงเดี๋ยวเรามาช่วยกันอ่านนะคะ วันนี้รถติดมากคุณพ่อจะพาอะตอมเดินทางไปโรงเรียนด้วยยานพาหนะใดให้ทันเวลา เด็กๆสามารถเลือกคำตอบได้เลยนะคะ ระหว่างรถเก๋ง รถกระบะหรือว่ารถจักรยานยนต์ถ้าเด็กๆได้คำตอบแล้วเขียนคำตอบลงไปในช่องว่างตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อที่สถานการณ์ที่2นะคะ คุณพ่อพาคุณแม่อะตอมและน้องๆไปเที่ยวในเมืองควรเลือกใช้ยานพาหนะใดจึงจะเหมาะสม เลือกคำตอบและเขียนลงไปได้เลยนะคะ สุดท้ายค่ะสถานการณ์ที่3วันนี้วันหยุด คุณพ่อจะนำเสื้อผ้าและหนังสือเรียนของน้องอะตอมไปบริจาคให้เพื่อนๆบนดอย ควรเลือกใช้ยานพาหนะใดจึงจะเหมาะสม ทำได้เลยนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาดูคำตอบกันค่ะ ไหนคำตอบของคุณครูตรงกับของใครบ้างคะ โอ้ใครทำถูกหมดเลยเนี่ย ขอดูมือหน่อยเร็ว ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ คราวนี้เรามาลองดูกิจกรรมออนไลน์แสนสนุกกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะช่วยให้เด็กๆได้ฝึกการแก้ปัญหาอย่างง่ายไปในตัวค่ะ โดยการเข้ากิจกรรมนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เราใช้สมาร์ทโฟนนะคะ ในการสแกน QR code ที่เด็กๆเห็นอยู่บนจอคุณครู หรือถ้าใครไม่สะดวกใช้สมาร์ทโฟน ก็สามารถเข้าสู่ลิงก์ที่คุณครูแนบไฟล์ส่งไปให้ได้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยก็จะเข้าสู่หน้าเว็บนี้นะคะ วิธีการง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เด็กๆกดตรงนี้ ทีนี้เขาก็จะมีรูปต่างๆให้เราเลือกนะคะ เราสามารถกดตรงนี้เพื่อดูรูปทั้งหมดได้ หรือคุณครูจะเข้ารูปแรกรูปนี้เลย รูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เต่านั่นเอง ทีนี้พอเราเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นวิธีการเด็กๆเห็นรูปทรงที่อยู่ด้านล่างไหมคะ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เราก็กดค้างลากขึ้นไปวางให้ตรงเลยค่ะ จะเอาอะไรไว้ตรงไหนให้มันตรงบล็อกเลยนะคะ ถ้าเราทำถูกก็จะได้แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าวางผิดล่ะคะ แบบนี้เลยเราก็ทำให้เสร็จเลยนะคะ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เย้ ถ้าเราอยากจะต่อรูปต่อไปนะคะ ก็สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลย หรือถ้าเด็กๆทำจนเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถออกจากหน้าเว็บนี้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อยากลองแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆได้ทดลองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การแก้ปัญหาอย่างง่ายไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เด็กๆคิดว่าการแก้ปัญหามีแค่วิธีเดียวหรือเปล่าคะ ถูกต้องค่ะ มีหลายวิธี ขึ้นอยู่กับการคิดและปัญหาของแต่ละคนนะคะ เมื่อเราพบเจอกับปัญหา เราก็จะสามารถแก้ได้หลายวิธี ซึ่งแต่ละวิธีก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นเราจึงควรเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับปัญหาค่ะ แต่ถ้าเราเลือกการเปรียบเทียบ ก็จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้ถูกต้องและง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ อุ๊ย แป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆ เหมือนเพื่อนจะไลน์มาอีกแล้วค่ะ ฮะ เพื่อนไลน์มายกเลิกนัดค่ะ บอกติดธุระด่วน แล้วแบบนี้ทริปทะเลคุณครูก็ล่ม แล้วข้าวของที่เราเตรียมไว้กันเยอะแยะ ไม่เป็นไร ไปคนเดียวก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูขอไปเที่ยวทะเลก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะซื้อของมาฝากนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ